แมวเต้ทำได้จะไม่กิน เออเต้ เต้อ่ะเดี๋ยวแมวมากิน วันนะว่าลงไม่ตัดเลย อืม บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแมวนี้มากินนะ ตุ๊กตุ๊ก จะมากินรวยตั้งป่านว่ามา ไม่ยังกิน ต้อง ต้องอร่อยไอ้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 เป็นที่ที่มันดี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 เธอไอ้เนี่ยเดี๋ยวกินแล้ว ยังกินไหมมันมันไม่กินมันหนอกมัน มันหมาวัวเหมือนกันเงินเต็มเม็ดไหม บอกกินหนีมันไม่ได้กินหนีแล้วมันกินจำกิน มันไม่เข้าใจไหมนะมันหมาวัวเกินวัวมาเป็นเม็ดเป็นที่เป็นที่เป็นที่ไม่เออที่แดงที่เขียวที่น้ำตาลเออ เอาอันนี้ร้อยโยนแมวไม่กินหมดเลย เออ จะได้กินกี่คน เออ นี่กินนี่ไม่เปลืองนะยังร่องตัว เออก็ไม่กินปลากินได้อยู่มั่งนี่เออ เดือน เดือนเดือนเลือดแล้วนี่ ไอ้แต่มันกินไม่ตี เออสลับไอ้กินปลาไปหนังกินจิ้มจุ่มกันเออตึ้ง ตึ้งกล้วยไอ้โตเหมือนกัน เออตึ้งผมว่าเนี่ยมึงเอาปัดลมมาเออมาเอาหลีมูดมาละไม้ที่มาร้านนี้ ว่าล็อกพื้นแหละขึ้นก้นมันมากันนะมันอย่าโตยิบมันนี่หลีมูดปัดลมบ่อนก้นนั่นนะก้นก้นหน้าไหวเลยยังอยู่ร่องตามตัวก็ปัดก็หลีมูดไปถึงหนังก็จะแจ๊ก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 เออก็เล่นนั่นนะเออ โอ้ยนี่เอาไปเอาหลีมูดไปจ้องอันแม่ว่าว่าอย่าโจ้ออกจากป่าไม่ก็ก้นเต็มร้าน บอกว่านี่อย่าปิด เออบอกอย่าปิดปัดลมก็น่าว่าเนี่ยก้นเต็มร้านก้นหมากว่าเนี่ยมันทุกกันเลย เออจะลงมาจากยิบนี่ตั้งแต่นี้บอกขึ้นรถตั้งบอกมาอย่างไหนมาดูสิ
เอ่อสำหรับ
ไหนมาดูดิเอารีโมทพัดลมมาไหม
ฮาตาริ พัดลมแปดสิบแปดนิ้ว
เออ กวักมาจ้องอันผมมาเอามาจ้องอันเลยวันนี้
ครับ นะครับพัดลมกูจอง
ไม่ไหวเลยล็อกกินแต่นี้
ฮาตารินะครับ รุ่มฮาตาริ
อ๋อพานวีดีโอพานวีดีโอแล้ว
ที่ติดตามชมครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งไหนคือนั้นน้องอันนะอาบอ่ะซึ่งอันน้องอาบน้ำบุญเล็กเลยนะซึ่งโผมันก็อยู่ไกลเล็บเหนียวเออก็นอนเล่นกันอยู่ ใช่ไหม บอกว่า จัดการ ตามมานอนเออนอนมานอนเล่นมานอนเล่นกันอยู่ซึ่งผมมาเนี่ยมานั้น
กีตามผสมขอบคุณครับ ขอบขอบคุณครับ
มันบอก มันบอกน้องปริญญามันนั่นบอกปริญญาห้าร้อย
กิกิ สวัสดีสวัสดีครับ
ซึ่งน้องวานเนี่ย น้องวานเยอะน้องวานเยอะตั้ง